อดีตภรรยาที่หายตัวไป สิบหก ปีกลับมาอีกครั้งในชุดคนขายสลาก แต่สิ่งที่เธอพูดกับเขาในวันนั้นทำให้ผู้ชายทั้งคนร้องไห้กลางสถานีรถไฟ เช้าวันนั้นลมหนาวพัดผ่านหน้าสถานีรถไฟเก่าในจังหวัดเล็กๆ เสียงประกาศรถไฟดังแว่วปนกับเสียงล้อเหล็กเสียดสีราง กลิ่นน้ำมันดีเซลกับกลิ่นฝุ่นผสมกันจนแสบจมูก สมชายยืนอยู่ริมชานชาลา ในมือมีถุงขนมปังเย็นชืดที่เขาซื้อจากร้านเดิมทุกเช้า ชีวิตเขาเรียบง่ายเหมือนรางรถไฟที่ทอดตรงไปไม่มีจุดหมายใหม่ แต่วันนั้นบางอย่างต่างออกไป เสียงหญิงชราร้องเรียกขายสลากกินแบ่งดังมาจากมุมหนึ่งของสถานี เสียงนั้นสั่นและเหนื่อยแต่มีน้ำหนักของความคุ้นเคยที่ทำให้หัวใจเขาสะดุด สมชายหันไปมอง หญิงคนนั้นนั่งอยู่ใต้ร่มเก่าๆที่สีซีดจนแทบไม่เหลือเดิม ใบหน้าเธอซูบซีดแต่ดวงตายังมีประกายบางอย่างที่เขาเคยรู้จัก หัวใจเขาเต้นแรงขึ้น มือสั่นโดยไม่รู้ตัวเมื่อสายตาปะทะกับเธอ นั่นคือมณีอดีตภรรยาที่หายไปตั้งแต่ สิบหก ปีก่อน เขาเดินเข้าไปช้าๆ ทุกก้าวเหมือนหนักขึ้นด้วยความทรงจำที่ถาโถม กลิ่นเหงื่อกลิ่นฝุ่นและเสียงลมหายใจของเขาเองดังชัดในหู มณีเงยหน้าขึ้น ดวงตาเธอสั่นไหวเพียงเสี้ยววินาทีก่อนจะยิ้มจางๆ สลากไหมพี่ เธอพูดเสียงเบาราวกับไม่รู้จักกัน สมชายยืนเงียบน้ำตาเริ่มเอ่อขึ้น เขาพยายามพูดอะไรสักอย่างแต่เสียงกลับสั่นจนพูดไม่ออก เธอก้มหน้าเหมือนตั้งใจนับเงินแต่ปลายนิ้วสั่นจนเห็นได้ชัด เขาซื้อสลากจากเธอหนึ่งใบ มือของทั้งคู่แตะกันเพียงชั่ววินาทีแต่เหมือนเวลาหยุดนิ่ง ความเย็นจากมือเธอแทรกซึมถึงใจเขา เขานั่งลงบนม้านั่งไม้เก่ามองเธอเดินขายต่อ ในใจมีคำถามหมุนวน เธอไปไหนมาทำไมถึงมาอยู่ตรงนี้ จนกระทั่งชายวัยกลางคนอีกคนหนึ่งเดินมาหาเธอ เขาสวมเสื้อเก่าขาดขาดแต่ในตาเต็มไปด้วยแววห่วงใย มณีหันไปยิ้มให้เขาอย่างอ่อนโยน สมชายมองภาพนั้นเหมือนถูกบีบหัวใจ เสียงหัวเราะเบาๆของทั้งคู่ดังขึ้นท่ามกลางเสียงรถไฟ เขารู้สึกเหมือนอากาศรอบตัวหนาแน่นจนหายใจไม่ออก ชายคนนั้นหยิบสลากจากแผงของมณี พูดบางอย่างที่สมชายฟังไม่ชัด แต่มณีกลับหัวเราะและเรียกชายคนนั้นว่า พ่อ สมชายสะดุ้ง หัวใจเขาเหมือนหยุดเต้นในวินาทีนั้น มือสั่นจนสลากในกระเป๋าหล่นลงพื้น เขาเงยหน้ามองอีกครั้ง ชายคนนั้นไม่ได้เป็นลูกค้า แต่เป็นชายพิการแขนข้างหนึ่งที่มณีช่วยพยุงให้เดินไปนั่งพักใต้ต้นโพใกล้ชานชาลา สมชายเริ่มเดินเข้าไปหาเธออีกครั้ง แต่เสียงหนึ่งจากกลุ่มแม่ค้าดังขึ้นข้างหลังเขา สงสารมณีเนื้อเลี้ยงสามีพิการตั้งแต่รถชนวันนั้นไม่มีใครช่วยเลย สมชายหยุดเดิน โลกทั้งใบเงียบสนิท หัวใจเขาร่วงหล่นเหมือนหินตกในบ่อ น้ำตาเริ่มไหลไม่หยุด เพราะเขาเพิ่งรู้ความจริงบางอย่าง เรื่องที่เขาไม่เคยคาดคิดมาตลอด สิบหก ปีที่ผ่านมา เขานั่งนิ่งอยู่ตรงนั้น เสียงลมพัดใบโพไหวกราวแต่ในหูของสมชายกลับได้ยินเพียงเสียงหัวใจตัวเอง เต้นช้าหนักและเต็มไปด้วยความสับสน สิบหก ปีที่ผ่านมาเขาเชื่อมาตลอดว่ามณีทิ้งเขาไป เธอจากบ้านในคืนฝนตกไม่บอกลาไม่เหลียวหลัง เขาเฝ้าคิดว่าเธอเบื่อชีวิตยากจนเบื่อสามีตกงาน เบื่อบ้านไม้เก่าที่รั่วทุกครั้งเมื่อฝนมา เขาใช้เวลาหลายปีพยายามลืม แต่ภาพของเธอยังตามหลอกทุกครั้งที่ได้กลิ่นฝน ทุกครั้งที่เห็นผ้าสิ้นลายดอกที่เธอชอบ เขายังจำได้ว่าคืนนั้นมีเสียงรถชนอยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้าน แต่ไม่มีใครเชื่อมโยงสิ่งนั้นกับการหายตัวของเธอ ตอนนี้ทุกอย่างเริ่มต่อกันเป็นภาพเดียว หญิงที่เขาคิดว่าหนี แท้จริงแล้ว รอดชีวิตมาอย่างเงียบงัน แต่ต้องใช้ชีวิตในเงามืดเพราะเขาไม่เคยหาความจริงให้ลึกกว่านั้น สมชายค่อยๆลุกขึ้น ขาแทบไม่มีแรง เขาเดินตรงไปยังต้นโพที่มณีกับชายคนนั้นนั่งอยู่ มณีหันมามองอีกครั้งดวงตาเธอสั่นไหว ชายพิการข้างๆมองสมชายด้วยความสงสัย สมชายพยายามฝืนยิ้มแต่ริมฝีปากกลับสั่นจนแทบพูดไม่ได้ มณีนี่มันเกิดอะไรขึ้น เสียงของเขาแผ่วจนแทบเป็นกระซิบ มณีก้มหน้ามือเธอกำชายผ้าสิ้นแน่น พี่อย่ามาโกรธฉันเลย เธอพูดเสียงเบา ฉันไม่คิดว่าจะได้เจอกันอีก สมชายยืนนิ่ง ความเจ็บแผ่ซ่านในอกเหมือนไฟลาม สิบหก ปีนะมณีฉัน ตามหาทุกที่ฉัน ถามทุกคนทำไมเธอไม่กลับบ้าน มณีเงยหน้าช้าๆ แสงแดดลอดผ่านกิ่งโพตกกระทบใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยแผลเป็นเล็กๆ คืนนั้นฉันกำลังจะกลับบ้านหลังไปช่วยงานวัด เสียงเธอสั่นมือที่จับชายผ้าสิ้นเริ่มสั่นแรงขึ้น มีรถบรรทุกชนท้ายมอเตอร์ไซค์ของฉันแล้วฉันก็หมดสติไป ชายพิการข้างๆเธอก้มหน้าน้ำตาไหลเงียบๆ มณีเอื้อมมือไปจับแขนเขาเบาๆก่อนจะพูดต่อ ตอนฉันฟื้นฉันอยู่ในโรงพยาบาลในจังหวัดอื่น ไม่มีเอกสาร ไม่มีใครรู้ว่าฉันเป็นใคร ฉันจำอะไรไม่ได้เลยจำชื่อตัวเองก็ไม่ได้จำบ้านไม่ได้ สมชายยืนนิ่งเหมือนร่างกลวง ลมพัดแรงขึ้นจนใบโพปลิวเกลื่อนพื้น เขาพยายามพูดแต่เสียงกลับติดอยู่ในลำคอ แล้วทำไมเธอไม่กลับมาหลังจากจำได้แล้ว คำถามนี้หลุดออกมาด้วยเสียงสั่นสะท้าน ดวงตาเขาแดงจัดน้ำตาไหลพราก มณีเงียบไปนาน เธอก้มหน้ามองมือที่สั่นเทา เพราะตอนที่ฉันจำได้ฉันอยู่กับเขาแล้ว เธอพูดพลางหันไปมองชายพิการข้างๆ เขาเป็นคนเก็บฉันจากข้างถนนตอนประสบอุบัติเหตุ เขาเสียแขนเพราะพยายามดึงฉันออกจากรถที่กำลังไฟไหม้ เสียงลมหายใจของสมชายดังในอกเหมือนคนกำลังจมน้ำ ฉันพยายามจะกลับไปหาพี่นะแต่ฉันเห็นข่าวว่าพี่แต่งงานใหม่ ฉันกลัวจะไปทำให้ชีวิตพี่พังฉัน เลยอยู่ตรงนี้ดูแลเขาแทนที่เขาเคยช่วยฉัน สมชายส่ายหน้าเบาๆ ฉันไม่เคยแต่งงานใหม่เลย เสียงเขาแทบไม่ออกจากลำคอ ข่าวนั้นไม่จริงฉันอยู่คนเดียวมาตลอดรอเธออยู่ทุกวัน มณีชะงักร่างเธอสั่นจนเห็นได้ชัด น้ำตาเริ่มไหลลงบนแก้มแห้งๆที่เคยสวยสดใส พี่พูดจริงเหรอเธอถามเบาๆเหมือนกลัวคำตอบ สมชายพยักหน้า จริงทุกคำฉันรอเธอทุกปีทุกวันที่ฝนตกฉันนั่งตรงหน้าต่างแล้วนึกถึงเธอ ฉันคิดว่าเธอเกลียดฉันคิดว่าเธอเลือกไปจากฉันเพราะความจน มณีปิดหน้าน้ำตาไหลพราก เสียงสะอื้นเบาๆดังลอดจากหลังมือที่ปิดปากไว้ ชายพิการข้างๆก้มหน้าเงียบเขารู้ดีว่าความจริงนี้ทำให้หญิงที่เขารักต้องเจ็บ เวลาผ่านไปช้าๆเสียงรถไฟขบวนใหม่เริ่มดังขึ้นจากปลายราง เสียงหวูดก้องสะท้อนในอากาศร้อนอบอ้าว สมชายมองมณีที่ยังร้องไห้อยู่ ภาพหญิงที่เขารักสุดหัวใจกลับนั่งอยู่ตรงหน้าแต่ไม่อาจดึงกลับมาได้อีก เพราะเธอมีชีวิตใหม่มีคนที่เธอเป็นหนี้ชีวิต เขาก้มลงเก็บสลากที่ตกอยู่บนพื้น ใบที่เขาซื้อจากเธอเมื่อตอนเช้า เขามองตัวเลขในมือพลันเห็นบางอย่างที่ทำให้เขานิ่งไป ตัวเลขหกตัวนั้นคือวันเดือนปีที่เธอหายตัวไป วันที่ฝนตกวันที่เขาเดินออกไปตามหาเธอในความมืด เขาหัวเราะเบาๆอย่างไม่เชื่อสายตา มณีมองเขา พี่หัวเราะทำไมเธอถามเสียงแผ่ว เลขนี้สมชายพูดเบาๆมันคือวันที่เธอจากไปวันนั้น อาจเป็นสัญญาณจากฟ้าว่าพี่ควรจะเลิกรอแล้วก็ได้ เขายื่นสลากคืนให้เธอ ขายให้คนอื่นเธอมณีเธอควรใช้ชีวิตของเธอต่อไป มณีรับไว้ด้วยมือสั่นๆเธอมองเขาอย่างคนที่อยากพูดพันคำแต่ไม่มีคำใดพอจะพูด พี่จะไปไหนเธอถาม สมชายมองออกไปยังรางรถไฟ แดดบ่ายส่องจนแสบตา ไม่รู้สิแต่พี่คงต้องไปจากที่นี่สักพัก บางทีพี่อาจต้องเริ่มเรียนรู้วิธีมีชีวิตอยู่โดยไม่รอใครอีกต่อไป เขาหันกลับมายิ้มให้เธอเป็นครั้งสุดท้าย รอยยิ้มที่ปนด้วยความปวดร้าวและการให้อภัย ขอบคุณนะมณีที่ยังมีชีวิตอยู่ มณีร้องให้เธอเอื้อมมือมาจับแขนเขาไว้แน่น พี่อย่าเกลียดฉันเลยนะ สมชายส่ายหน้า พี่ไม่เคยเกลียดมีแต่รักที่ไม่เคยหมดไป เสียงหวูดรถไฟดังขึ้นอีกครั้ง เขาถอยออกช้าๆร่างของมณีและชายพิการนั้นค่อยๆเลือนหายไปในหมอกไอร้อนของบ่ายวันนั้น เมื่อรถไฟเริ่มเคลื่อนสมชายขึ้นไปนั่งริมหน้าต่าง เขามองแผงสลากเล็กๆที่อยู่ห่างออกไป เห็นมณีโบกมือลาน้ำตาเธอยังไม่หยุดไหล เขายกมือขึ้นตอบยิ้มบางๆแล้วหลับตาปล่อยให้เสียงล้อเหล็กครูดรางพาเขาออกจากอดีต แต่ในใจยังคงได้ยินเสียงเธอเรียกอยู่ในความทรงจำรถไฟเคลื่อนออกจากชานชาลาช้าๆเสียงเหล็กเสียดสีกับรางดังคลืดคลาดต่อเนื่อง สมชายยังคงมองออกไปทางหน้าต่าง ภาพมณีกับชายพิการใต้ต้นโพเลือนหายไปในหมอกแดด แต่ในหัวของเขายังวงเวียนอยู่กับใบหน้าของเธอ กับคำพูดสั้นๆที่ฝังลึกลงไปในใจ เขาเอนหลังพิงเบาะไม้แข็ง ลมหายใจหนักและสั่น มือหนึ่งกำขอบหน้าต่างไว้แน่น อีกมือหนึ่งล้วงเข้าไปในกระเป๋าเสื้อ สัมผัสกับกระดาษแผ่นเล็กที่เขาลืมให้คืนเธอ สลากสำรองอีกใบที่มณีเคยยื่นให้พร้อมรอยยิ้ม เขาหยิบมันขึ้นมา ตัวเลขพร่ามัวจากหยดน้ำตาที่ไหลลงไม่รู้ตัว เลขวันเกิดเธอ เขาพึมพำกับตัวเอง เสียงเขาเบาแทบไม่ต่างจากเสียงลมที่ลอดช่องหน้าต่างเข้ามา รถไฟแล่นผ่านทุ่งนาเหลืองอร่าม ข้าวไหวเอนไปตามแรงลม ท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนจากฟ้าสดใสเป็นสีเทาจางๆ กลิ่นฝนโชยมาแต่ปลายจมูก ความทรงจำเก่าๆจากคืนฝนตกเมื่อ สิบหก ปีก่อนผุดขึ้นอีกครั้ง คืนที่เขาวิ่งตากฝนออกจากบ้าน เสียงฟ้าร้องดังสนั่น ไฟในบ้านดับสนิทเขาจุดตะเกียงแล้วออกไปตามหาเธอ ภาพมอเตอร์ไซค์ที่ล้มอยู่ข้างทางยังชัดในหัว รอยเลือดจางๆบนพื้นถนน แต่ไม่มีร่างไม่มีเธอ เพียงผ้าสิ้นลายดอกที่เปื้อนดิน สมชายกำหมัดแน่น เขานึกถึงคำที่มณีพูดว่า ฉันจำอะไรไม่ได้เลย ความจริงมันโหดร้ายเกินไปสำหรับคนที่รอ และอาจโหดร้ายยิ่งกว่าสำหรับคนที่ต้องเริ่มต้นชีวิตใหม่ ทั้งที่หัวใจยังหลงทาง เสียงเด็กชายที่นั่งข้างๆทำให้เขาหลุดจากความคิด ลุงจะไปไหนครับ เด็กถามพลางถือขนมปัง สมชายยิ้มอ่อน ลุงยังไม่รู้เลยจะไปแค่ไหนก็แล้วแต่รางจะพาไป เด็กหัวเราะ งั้นก็ไปด้วยกันครับรถไฟมันพาเราไปเจอของดีเสมอ สมชายพยักหน้าเบาๆ เขามองเด็กคนนั้นแล้วเห็นภาพตัวเองในวัยหนุ่ม วันที่เขากับมณีขึ้นรถไฟขบวนเดียวกันไปกรุงเทพเพื่อหางานทำ เธอนั่งริมหน้าต่างยิ้มจนตาเป็นประกาย เธอเคยบอกว่าอยากขายดอกไม้อยากมีบ้านเล็กๆริมทุ่ง แต่ชีวิตกลับพาเธอไปไกลจากความฝันเหล่านั้นเหลือเกิน ฝนเริ่มตกเม็ดใหญ่กระทบกระจก หยดน้ำกลิ้งลงเป็นทางยาว เสียงฝนผสมกับเสียงล้อเหล็กกลายเป็นจังหวะเศร้าที่สม่ำเสมอ สมชายหลับตาปล่อยให้เสียงฝนกล่อมความคิด ในความมืดของเปลือกตาเขาเห็นภาพมณีอีกครั้ง ครั้งนี้เธอยิ้ม เธอสวมผ้าซิ่นผืนเดิมแต่ใบหน้าสดใสเหมือนวันแต่งงาน เธอถือดอกมะลิในมือแล้ว เอื้อมมาแตะที่แก้มเขา เสียงเธอแผ่ว พี่อย่าร้องนะฉันยังอยู่ตรงนี้ สมชายสะดุ้งตื่น รถไฟหยุดที่สถานีเล็กๆกลางทาง ฝนยังไม่หยุดตก เขาเห็นป้ายไม้ที่เขียนชื่อสถานีด้วยตัวอักษรลบเลือน บ้านหนองโพ ชื่อที่เหมือนเป็นชะตา ต้นโพอีกต้นหนึ่งอยู่หน้าสถานี ใบไหวเหมือนเรียกเขาให้ลง สมชายยืนลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะลุกขึ้น เขาคว้ากระเป๋าผ้าใบเก่าที่วางข้างตัวแล้วก้าวลงจากรถไฟ พื้นซีเมนต์เปียกจนลื่น แต่เขากลับรู้สึกเบาเหมือนยกบางสิ่งออกจากอกได้ สถานีเล็กเงียบมีเพียงเสียงฝนตกกับกลิ่นดินชื้น ร้านชากาแฟเก่าหลังคาสังกะสีเปิดอยู่มุมหนึ่ง เขาเดินเข้าไป หญิงชราหลังเคาน์เตอร์เงยหน้าขึ้นมองเขาอย่างสงสัย มาคนเดียวหรือพ่อหนุ่ม ครับขอชาแก้วหนึ่ง สมชายตอบ กลิ่นชาอุ่นลอยขึ้นปนกับไอฝน เขานั่งมองหยดน้ำไหลจากชายคา ในใจเริ่มสงบ แต่สายตากลับสะดุดกับโทรทัศน์เครื่องเก่าที่ตั้งอยู่บนหิ้ง ข่าวภาคเย็นกำลังออกอากาศ เสียงผู้ประกาศพูดถึงผู้โชคดีที่ถูกรางวัลที่หนึ่งในจังหวัดเดียวกับที่มณีอยู่ สมชายวางถ้วยชาลง ภาพผู้โชคดีปรากฏบนจอ หญิงขายสลากยิ้มทั้งน้ำตา ในมือเธอถือสลากหมายเลขเดียวกับที่เขาซื้อในเช้าวันนั้น หัวใจสมชายหยุดเต้นไปชั่วขณะ เขาโน้มตัวเข้าใกล้จอ ดวงตาเธอดวงตาของมณี ใบหน้าเธอที่เขาเพิ่งเห็นเมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อน เสียงผู้ประกาศยังดำเนินต่อ ผู้โชคดีรายนี้ตั้งใจจะบริจาครางวัลทั้งหมด ให้กับโรงพยาบาลจังหวัดเพื่อช่วยคนพิการและผู้ยากไร้ สมชายยิ้มจางๆ มือเขาสั่น เขาไม่รู้ว่าควรหัวเราะหรือร้องไห้ หญิงที่เขารักไม่เพียงรอดชีวิตแต่ยังมอบชีวิตใหม่ให้คนอื่น หญิงชราเจ้าของร้านมองเขาอย่างแปลกใจ คุณรู้จักเขาเหรอ สมชายพยักหน้า รู้จักครับ รู้จักดีมาก เขาหยิบเหรียญออกจากกระเป๋าจ่ายเงินค่าชาแล้ว เดินออกจากร้าน ฝนเริ่มซาลงเหลือเพียงละอองบางๆ เขาเดินไปยืนใต้ต้นโพหน้าสถานี เงยหน้ามองใบไม้ที่เปียกน้ำฝน ลมพัดผ่านเสียงใบไม้เสียดสีกันเบาๆ เขาหลับตาแล้วพึมพำ ขอบใจนะมณีที่ยังมีหัวใจเหมือนเดิม เสียงรถไฟขบวนใหม่เริ่มดังมาจากทางไกล เขาเปิดกระเป๋าหยิบสลากอีกใบออกมา ใบที่มีเลขวันเกิดของเธอ เขามองมันนานก่อนจะพับเก็บไว้ในเสื้อ ไม่ใช่เพราะหวังรางวัล แต่เพราะมันคือสิ่งสุดท้ายที่ยังเชื่อมเขากับเธอ เมื่อรถไฟขบวนใหม่จอดเทียบ สมชายก้าวขึ้นไปโดยไม่หันกลับ แต่ในใจเขาอบอุ่น ไม่ใช่เพราะความหวังจะได้เจอเธออีก แต่เพราะเขารู้ว่าเธอได้กลับมามีชีวิตจริงๆ เสียงล้อเหล็กเริ่มเคลื่อนอีกครั้ง เขามองออกไปนอกหน้าต่าง แสงเย็นยามค่ำเริ่มทาบทอเหนือทุ่งนา ฟ้าหลังฝนเป็นสีทองอ่อนเหมือนวันเก่าๆที่เขาเคยจับมือมณีไว้ เขายิ้มออก เป็นรอยยิ้มที่ไม่ได้มีมานานหลายปี เขาไม่รู้ว่าปลายทางอยู่ที่ไหน แต่เขารู้ว่าหัวใจของเขาได้กลับบ้านแล้ว รถไฟแล่นห่างออกไป ทุ่งนาเบื้องหลังสว่างด้วยแสงสุดท้ายของวัน เสียงหวูดสุดท้ายดังสะท้อนอยู่ในอากาศ และในเสียงนั้นสมชายได้ยินเสียงของมณีแผ่วเบาอีกครั้งในใจ สลากไหมพี่ เสียงเรียกที่ครั้งหนึ่งทำให้เขาร้องไห้ แต่ครั้งนี้กลับทำให้เขายิ้มทั้งน้ำตา ยามค่ำเริ่มโรยตัวลงเหนือขบวนรถไฟ ท้องฟ้าเปลี่ยนเป็นสีม่วงเข้มสายลมเย็นพัดลอดหน้าต่างเข้ามา สมชายยังนั่งอยู่ที่เดิมริมหน้าต่างฝั่งซ้าย แสงไฟจากสถานีเล็กๆที่รถไฟแล่นผ่านส่องสะท้อนบนใบหน้าของเขา แสงนั้นสั่นไหวเหมือนความทรงจำที่ยังไม่จางหาย เขาหยิบกระเป๋าผ้าใบเก่าออกมาวางบนตัก เปิดออกช้าๆแล้วหยิบสมุดเล่มเล็กที่ขอบกระดาษเหลืองกรอบ ข้างในเต็มไปด้วยลายมือที่เขาเคยเขียนถึงมณี บันทึกของการรอการคิดถึงและคำที่ไม่เคยได้พูด เขาเปิดหน้าสุดท้ายแล้วเขียนเพิ่มด้วยมือที่สั่นน้อยๆ วันนี้พี่เจอเธอแล้วนะมณี เธอสวยเหมือนเดิม แม้โลกจะพรากเราไปคนละทาง แต่พี่ดีใจที่รู้ว่าเธอยังมีรอยยิ้ม ขอให้เธอได้หัวเราะอีกครั้ง ในที่ที่พี่อาจไม่มีสิทธิ์ได้อยู่เคียงข้าง เขาวางปากกาลง มองออกไปนอกหน้าต่างอีกครั้ง แสงไฟตามทางเริ่มน้อยลงเหลือเพียงความมืดและแสงดาวที่กระจายอยู่เหนือท้องฟ้า เสียงล้อเหล็กครืดคราดดังสม่ำเสมอ จังหวะนั้นชวนให้หัวใจสงบ สมชายหยิบสลากอีกใบขึ้นมาดู ตัวเลขนั้นยังอยู่เหมือนเดิม วันเกิดของมณี เขาไม่คิดจะตรวจรางวัล เพราะสำหรับเขาชัยชนะไม่ได้อยู่ในตัวเลข แต่มันอยู่ในการได้รู้ว่า หญิงที่เขารักยังมีชีวิตที่อบอุ่นแม้ไม่ใช่กับเขา เขายิ้มบางๆ วางสลากไว้ในสมุดบันทึกแล้วปิดมันเบาๆ ในขณะเดียวกันเสียงประกาศจากลำโพงของรถไฟดังขึ้น สถานีต่อไปปลายรางเหนือ สมชายมองออกไปในความมืดเห็นแสงไฟเล็กๆของหมู่บ้านที่อยู่ไกลลิบ ลมเย็นพัดผ่านผมสีเทาของเขา เขาหลับตาสูดลมหายใจลึกๆ ความเหนื่อยความเศร้าและการรอคอย สิบหก ปีค่อยๆละลายไปพร้อมเสียงล้อเหล็ก ในหัวเขามีเพียงภาพของหญิงคนหนึ่ง นั่งอยู่ใต้ต้นโพในเช้าวันนั้น ถือแผงสลากยิ้มให้เขาทั้งที่แววตายังมีน้ำตา ภาพนั้นติดอยู่ในใจเขาเหมือนแสงสุดท้ายของวัน รถไฟค่อยๆชะลอความเร็ว เขามองออกไปเห็นทุ่งนากว้างไกล พระอาทิตย์ลับขอบฟ้าเหลือเพียงแสงส้มเรื่อๆ และในแสงนั้นเขาคิดว่าเห็นมณียืนอยู่ริมราง ยิ้มให้เขาอีกครั้ง สมชายยิ้มตอบ ไปเถอะนะมณี เขาพูดแผ่วๆ พี่จะอยู่ตรงนี้เองดูโลกหมุนต่อไปในแบบของมัน รถไฟหยุดสนิท เขาลุกขึ้นหยิบกระเป๋าสะพายไว้บนบ่า ก่อนก้าวลงจากขบวนเขาหันกลับไปมองเบาะที่เขานั่ง บนเบาะนั้นมีเพียงสมุดเล่มเล็กกับสลากหนึ่งใบที่วางทับไว้ เขาทิ้งมันไว้ที่นั่นโดยไม่หันกลับไปอีก ก้าวออกจากรถไฟเดินช้าๆไปบนทางดินที่ทอดยาวข้างราง ลมพัดผ่านทุ่งหญ้าเสียงจักจั่นเริ่มดังรับยามค่ำ บนท้องฟ้าดาวดวงหนึ่งส่องแสงจ้าเหนือศีรษะ เขายกมือขึ้นเหมือนจะทักทายมัน ในใจเขารู้ดีว่าแสงนั้นไม่ใช่ดวงดาวธรรมดา แต่มันคือแสงของความทรงจำ ของมณีที่จะไม่จางหายจากใจเขาอีกต่อไป สมชายเดินต่อไปในความเงียบ ก้าวช้าแต่มั่นคง ท้องฟ้าคืนนี้เต็มไปด้วยดาว และในทุกก้าวเขารู้ว่าเขาได้กลับบ้านจริงๆแล้ว